ที่2นะจ๊ะ เป็นการ unboxing นะคะ ก็มาดูกันก่อนนะคะว่าอันนี้ของแท้เลยนะ ระดับไหนแมวเงินนะจ๊ะ โอเค เบอร์ค่ะ เบอร์อะไร เบอร์รักแถบ ก็เปิดมานะคะ ก็จะเจอแผงจำนวนเยอะแยะมากมายนะ <coughs> ก็ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นลำใหญ่นะคะ ตามธรรมเนียมแล้วของบันไดก็คือจะต้องแถมตัวละครมาให้ด้วยนะคะ ก็จะมีตัวละครตัวเล็กๆอยู่ให้ครบเลยนะคะ ลูกเรือ 9 คนพร้อมกับเสื้อที่เป็นชุดพิเศษของเขาอะนะ ไหนนะ เดี๋ยวหาให้ดู ก็จะเป็น ตามชุดตามหน้ากล่องนี้เลย เป็นใส่เสื้อผ้าแบบพิเศษการ แต่ว่าก็ตามระเบียบของเขาอีกเหมือนกันว่าเขาจะไม่ทำสีมาให้ <laughs> ก็จะจืดชืดไร้เรี่ยวแรงกันอย่างนี้นะ ถ้ามีความสามารถก็ไปลงกันเอง เพราะว่าขนาดมันเล็กมาก เทียบกับมือเนาะ โอเค นอกเหนือจากแผง ประมาณ 11 แผงนะคะ ก็ สิ่งที่แนบมาด้วย ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ใช้แปะคู่กับลำเรือนะ โอ้ แล้วก็คู่มือ 1 เล่มในการประกอบ ถ้าเสร็จแล้วก็ จะเอามาให้ดูรูปสำเร็จนะจ๊ะ